บุกรอ บุกรอหรือบุกหวานวันนี้เราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่าจะหวานจริงหรือเปล่า หรือว่าจะคันปากยุบยิบยุบยิบมาดูกันเลยครับ คลิปนี้ดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบนะครับ บุกรอหรือบุกหวานนะครับ มันก็ ต้นมันก็จะเป็นไล่ๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตุ่มครับพี่น้องครับ มันจะไม่เป็นตุ่มเหมือนอ่าบุกขั้นนะครับ แต่ว่า เขายังไม่แน่ใจนะครับเขาสิเอาลองเอาหัวมันมาซิมเบิ่งตามจริงเขาสิซิมก้านมันก็ได้นะครับว่ามันคันหรือบ่คันเนาะ แต่เขาสิซิมหัวมันครับนี่ครับ ขุดดูหัวเนาะ หัวของเขาจะใหญ่มาก โอ้ เนี่ยครับ โอ้หัวเก่ามันยุบไปแล้วครับอันนี้ก็คือหัวใหม่นะ หัวใหม่ของเขา ไปะเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ โอ้ต้นใหม่ก็มีเนี่ย จะขยายพันธุ์ได้พี่น้อง ได้มาแล้วนะครับนี่ครับ พี่น้องเบิ่งการของเขานะครับไล่คืองูเหลือมเลย แต่ว่าผิวมันสีเรียบนะครับพี่น้อง เราจะมาชิม หัวของเขาก่อนนะครับ เราจะปาดเอาน้อยเดียวนะครับ ที่เหลือเราจะไปปลูกขยายพันธุ์ใหม่นะครับ แต่ว่าเราจะตัดเบิ่งลำก่อนเนาะ ถ้าเป็นบุกขั้นนะครับ รับรองปากบานเพอเวอร์เลยนะครับมันขั้นหยาบๆเลยนะครับ ทีนี้เห็น เพิ่นบอกว่าเป็นบุกหวานนะครับที่ลองซิมข้างในมั้งเนาะ น้อยเดียวครับพี่น้อง ครับปอกเปียกออกนะครับ นี่ครับ นาทีระทึกใจเริ่มขึ้นแล้ว มาชิมครับคันคำแรก ต้องแตะปากมันก็นะมันจะคันปะ <laughs> โอเคได้อยู่ เราจะลองปาดเอาหัวมันหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ เบาหลายนะครับ เราจะเอาไปปลูกขยายพันธุ์ ปาดเอาหน่อยหนึ่งนะ แค่นี้พอครับ ปอกเปียกออกนะครับเนาะ โอเคครับ ชิมแค่นี้ก่อน นาทีระทึกใจเริ่มขึ้นแล้วครับ รสชาติหวานมันครับ อืม พอขั้นนะครับ อืม สุดยอดเลย รู้สึกคันลิ้นหน่อยๆครับ แต่บ่คันหลายเนาะ ครับ คลิปนี้ดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ให้ดูดีๆ ดูให้มั่นใจนะครับว่าเป็นบุกชนิดไหน เพราะว่าอาจจะอันตรายได้ บางคนอาจจะแพ้นะครับ ทำให้เกิดอันตราย ได้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือบุก คันครับ เนี่ยบอกเป็นหนามแบบนี้เลย นะครับ ใบเขาจะคือกันเป๊ะนะครับ นะครับ อันนี้ คงไม่ลองนะครับ ไม่ลองนะครับ แค่ถือมือถือยางเข้าเนี่ยถือยางเขาก็ขั้นแล้วนะครับ อันนี้คือ บุกคันนะครับ แต่ถ้าเอามาแกงได้ครับ นี่ครับที่เขาแกงกิน ต้องเอาใบที่ยังบ่บานนะครับ มันจะได้บ่คันเนาะ ยังบ่แก่ครับพี่น้องครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งใส่กันเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้บุก หวานทานได้ครับ อันนี้คือบุกคันครับ จะเป็นตุ่มน้ำอย่างนี้เลย ครับผม